พี่ก็เลย search Google Map ดูว่าโครงการหมู่บ้านที่ขึ้นน่ะมีที่ไหนบ้าง ดูจากโครงการว่าโครงการแต่ละโครงการมีประชากรอยู่เยอะไหม ในอนาคตภายภาคหน้าจะดีขึ้นไหม สามารถประกอบการค้าขายหรืออาชีพต่างๆ ได้หรือเปล่า ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ ช่วงค่ำแล้วแหละ พอดีปิดร้านก็เลยเฮ้ยมาดูซะหน่อย ก็บอกว่าโครงการอยู่สบาย ก็รู้จักทางน้องอีกคนนึงเขาก็แนะนำว่าอยู่สบายน่าอยู่นะพี่ลองเข้าไปดูสิ พอเข้ามาดูเสร็จปุ๊บเข้ามาแวบแรกเราก็เห็นแบบคือในอนาคตว่ามันเป็นเมืองเมืองหนึ่งของโคราชเลยคมนาคมต่างๆ ที่เราจะเดินทางไปในเมือง มันก็ไม่นานไงครับ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วคือถนนกว้างแล้วไฟสว่าง คือการคมนาคมสะดวกไม่น่ากลัวสำหรับลูกเราหรือครอบครัวเราที่เดินทางอะไรประมาณนี้ พี่ก็วิ่งดูหลายโครงการแล้วนะ เพียงแต่ว่าคอนเซปต์ที่พี่จะเลือกอ่ะพี่ต้องเลือกบ้านที่มันโดนใจที่สุด แล้วก็ถูกใจที่สุดกับครอบครัวของเราด้วย โดยเฉพาะลูกสาว ปรากฏว่าจากที่เราดูหลาย ๆ โครงการพอเรามาเห็นปุ๊บอุ๊ยใช่เลย มันตรงคอนเซปต์กับที่ลูกสาวเราต้องการ แล้วก็โดนใจเราด้วย หรือรูปบ้านต่างๆ มันก็เป็นแนวแบบทันสมัย ก็ไม่นานนะครับ คือตอนแรกที่เรามาคือมาช่วงค่ำแล้ว พอดีมีน้องฝ่ายขายที่เขาคอยอยู่บริการอยู่ ก็ปรากฏว่าเราลองสอบถามเขาดูดีกว่าว่าเราเข้าไปแล้วเขาจะให้การต้อนรับเราดีไหม ปรากฏว่ามันผิดคาดก็คือเขาต้อนรับดีมาก ในช่วงเวลาที่แบบเขาใกล้เลิกงานอ่ะ คือเขายังเอาใจใส่กับลูกค้าอยู่เลย โดยที่เขาไม่บ่นนะคำว่าโอ้ยนี่เวลาฉันเลิกงานแล้วนะ แต่เขาก็ยังให้ความสำคัญกับลูกค้าที่มาเยี่ยมชมที่บ้านอยู่ ขั้นตอน ไม่ยุ่งยากครับ เพราะว่าทางน้องที่เป็นตัวแทนการขายนะครับ เขาก็จะคอยถามเราแล้วก็แก้ไขปัญหาให้เรา ถ้าเกิดเรามีข้อสงสัยหรือเกี่ยวกับข้อมูลเหล่านี้เราก็สามารถถามน้องเขาได้เลยนะครับ เพราะว่าการดูแลดีมาก แล้วก็เป็นกันเอง อันไหนที่ควรแนะนำเขาก็จะแนะนำเราเลยในสิ่งที่เราไม่รู้รู้สึกประทับใจการบริการที่นี่ดีมากครับ เข้ามาเนี่ยผมรับรองว่าทุกคนต้องว้าวแน่นอน เพราะว่าการที่เราซื้อบ้านแต่ละครั้ง เราก็อยากได้บ้านที่ทำเลที่ดี แล้วก็ตอบโจทย์เราทุกอย่าง แล้วการคมนาคมก็ไม่ลำบากสะดวกสบาย คนที่อยากดูโครงการบ้านผมก็แนะนำโครงการอยู่สบายนะครับ เพราะว่าจากที่ผมดูหลาย ๆ โครงการ ซึ่งราคาอันนี้ก็ไม่ได้แบบแตกต่างกันเยอะเลย ลองมาสัมผัสดูโครงการนี้สามารถตอบโจทย์ทุก ๆ คนได้เลยครับผมฝากนิดนึงนะครับ ใครที่อยากได้บ้าน หรือว่ามีปัญหาซึ่งเราสามารถมาสอบถามกับทางโครงการได้เลย ได้ค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ มาอยู่ด้วยกันนะครับ